ลมบนทางพัดพาใจไป แสงแดดไกลสะท้อนปลายฟ้า ขับผ่านวันวานที่เลยนั้น เริ่มวันใหม่ในเส้นทางของเรา
ผมกลับมาแล้วนะ กับ เอ เอ Vitality รูปแบบใหม่
พี่มาก
ปลดล็อกเป็นแพลทินัมให้ทันที Vitality โบนัสสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ต้องรอสะสม
และยังมีของให้เลือกทุกเดือนด้วย มาไหม
พี่มากพี่ไม่
ที่ให้เลือกเยอะเพราะผมอยากให้คุณสุขภาพดี ยิ่งสะสมคะแนนได้สูง ยิ่งเลือกรางวัลได้มาก สำหรับสมาชิก เอ เอ Vitality Plus ได้เลือก Active Reward เพิ่ม เอ เอ Vitality รูปแบบใหม่เพื่อทุกก้าวของสุขภาพ
โอ้เพียง น่ากินจัง แน่นอนจ้า เพราะชุบด้วยแป้งทอดกรอบตราฉลากทอง จึงทำให้ทุกอย่างกรอบอร่อยมาก กรอบง่าย อร่อยนาน ต้องตราฉลากทอง
ช็อปดีมีคืนที่โฮมโปร สิบห้าถึงยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ลดทันทีสูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ ลดบวกรับเพิ่มเครดิตเงินคืนสูงสุด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่โฮมโปรทุกสาขาและออนไลน์
ดำดำยาแก้ไอ อาร์ พี น้ำดำตราเสือดาว แก้ไอ ขับเสมหะ อ่านฉลากก่อนใช้ยา
ยาแก้ไอตราเสือดาวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว ไม่เติมน้ำตาลและแอลกอฮอล์แก้ไอ ขับเสมหะ ชุ่มคอ อ่านคำเตือนฉลากและเอกสาร
ฟันเนี่ยสะอาดชัวร์แต่ส่วนอื่นอาจดูแลไม่ทั่วถึง
ใช่ แบคทีเรียตกค้างอาจสร้างปัญหา ต้องลิสเตอรีนโททอลแคร์ซอกซอนทั่วถึงทั้งช่องปาก เพื่อสุขภาพช่องปากที่ดี ลิสเตอรีน
มามีมี่กลมกลมถูกต้อง มามีมี่อร่อยถูกต้อง มามีมี่หอมเก๊กฮวยถูกต้อง มามีมี่สดชื่นถูกต้อง มามีมี่เก๊กฮวยและลำไยรสชาติที่ถูกต้อง
ปรุงอาหารให้หอม เพิ่มรสชาติให้อร่อย จดจำได้ในทุกรสชาติ แค่มีทิพรสก็อร่อยครบรส
ทิพรส
โปรสุดคุ้มรับต้นปี โปรดีลดหนัก Power Buy Fair งานแฟร์เครื่องใช้ไฟฟ้าลดใหญ่ สิบถึงสิบแปด มกราคมนี้ที่ Impact เมืองทองธานี
ทุกอุปสรรคทำให้เราแข็งแกร่งกว่าเดิม ผมที่ถูกทำร้ายก็เช่นกัน ใหม่ Dove Peptide Intense Repair ช่วยฟื้นบำรุงส่วนของเส้นผมที่เสียหายในระดับโมเลกุล เพื่อผมดูแข็งแรงขึ้น สิบ เท่า ให้ผมสุขภาพดีกว่าที่เคย ใหม่ Dove
ปลดปล่อยความสนุก ด้วยพาเล่ Hide and Seek Fab ไส้ช็อกโกเข้มข้น และช็อกโกชิพแน่นเต็มคำอืมว้าว กัดเมื่อไหร่ก็สนุกได้ทุกที่
สนับสนุนโดย เมื่อมีอาการภูมิแพ้นึกถึงลอลิโนส ตัวยาลอราทาดีน ลอลิโนส อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา ชูชู อาหารโภชนาการครบถ้วนผสมไฮโดรไลซ์โปรตีน ดูแลน้องหมาน้องแมวทุกวัน
อยากผิวสวยดู glow แบบสาวเกา แต่ผิวเราไม่เหมือนกัน
당신의 피부를 위해 고안했습니다.
โรจูคีสกินแลบเราเข้าใจผิวคุณ จึงมุ่งมั่นพัฒนา K-Beauty Innovation เพื่อให้ผิวสาวไทย ดูสวย glow แบบสาวเกาหลี
피부결이 고민이라면 로즈키스를 선택하세요.
โรจูคีสนวัตกรรมจากเกาหลีเพื่อผิวคุณ
โซโล กุญแจสารพัดล็อกโซโล เครื่องมือสารพัดช่างโซโลแนะนำพิเศษกรรไกรตัดและหนีบโซโล ทู in วัน ตัดกิ่งอ่อนได้ถึง สิบมิลลิเมตรหนีบผลไม้ได้ถึง สองกิโลครึ่ง มีจำหน่ายตามร้านเครื่องเหล็กและห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ
หากครอบครัวเป็นหนี้ไม่มีเงิน และยิ่งถ้าคุณเป็นอะไรไป ครอบครัวคุณจะอยู่อย่างไร
ขณะนี้มีเหตุการณ์ด่วนรายงานเข้ามาค่ะ เกิดอุบัติเหตุรถโดยสารสาธารณะ ชนกับรถบรรทุกสิบล้ออย่างรุนแรงในพื้นที่ เบื้องต้นมีรายงานผู้เสียชีวิตหลายราย และยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกเป็นจำนวนมาก
มีอะไรครับ
จะโทรมาแจ้งนะครับ คุณสวัยประสบอุบัติเหตุนะครับ
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ จากบริษัทไทยประกันชีวิตนะคะ จากที่ลูกค้าติดต่อเข้ามาแจ้งสินไหมของคุณไสว ตอนนี้ทางบริษัทได้อนุมัติสินไหมเรียบร้อยแล้วค่ะ
จริงเหรอครับ นึกว่าจะสมัครไม่ผ่าน เพราะตอนที่สมัครเนี่ย คุณพ่อสุขภาพไม่ค่อยดีเลยครับ
คุณไสวได้รับการอนุมัติกรมธรรม์ความคุ้มครองจากบริษัทไทยประกันชีวิตแล้วค่ะ
เสียชีวิตจากอุบัติเหตุสาธารณะ รับเงินสูงสุดหนึ่งล้านสองแสนบาท โทรเลย ศู นย์ สอง สอง ศูนย์ หก ห้า ห้า หนึ่ง สาม ในกรณีเสียชีวิตภายใน สอง ปีแรก จากอุบัติเหตุสาธารณะรับเงินสูงสุด หนึ่งล้านสองแสนบาท และเบี้ยประกันภัยที่ชำระมาแล้ว บวกเงินเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยดังกล่าว จากอุบัติเหตุรับเงินสูงสุด หกแสน บาท และเบี้ยประกันภัยที่ชำระมาแล้ว บวกเงินเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยดังกล่าว จากสาเหตุอื่น รับเงินเท่ากับเบี้ยประกันภัยที่ชำระมาแล้ว บวกเงินเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยดังกล่าว จ่ายเบี้ยเริ่มต้นเพียงวันละ แปด บาท สมัครได้ตั้งแต่อายุ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้า ปี เบี้ยคงที่ตลอดสัญญา ไม่ต้องตรวจ ไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพ ทำไว้เพื่อลูกหลานที่รักของเรา ให้พวกเขาไม่ต้องลำบากในวันที่เราไม่อยู่แล้ว คุณไม่รู้หรอกว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นกับคุณและครอบครัวเมื่อไหร่ แต่คุณสามารถเตรียมพร้อมให้กับคนที่คุณรักได้ จนวันสุดท้ายของชีวิต
ฉันขอให้คุณมีความสุขกับชัยชนะของคุณ คุณทนาย
ฉันไม่ต้องการที่จะเจอหน้าเปียกทั้งที่เปียกท้องเนี่ยนะ
คุณสาธิต
ถ้าคุณไม่เลิกยุ่งกับพี่ชยันผมจะบอกเขาว่าเราเป็นอะไรกัน
คลื่นชีวิต จันทร์ถึงศุกร์ สิบเก้านาฬิกา
ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูออนไลน์ที่ สาม plus
ซันซิล gen ใหม่ เปิดตัวพร้อม Baby Monster มาสะบัดผมสวยไปพร้อมกับซันซิลและ Baby Monster ลองได้แล้ววันนี้
ช็อกกี้ช็อกกี้อร่อย โปเกมอนมาแล้ว
โชกี้โชกี้แถมฟรี การ์ดสะสมลายโปเกมอน มีให้สะสมทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด แบบ ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรือจนกว่าของจะหมด
เมื่อเริ่มมีเสมหะ ใช้แนกลองละลายเสมหะ เม็ดฟูแตกตัวเร็ว ด้วยตัวยาอะเซทิลซิสเตอีน หกร้อย มิลลิกรัมแนกลองเม็ดฟูละลายเสมหะ อย่ารอให้เป็นหนักจากเยอรมนีสำหรับผู้ใหญ่และเด็ก หก ปีขึ้นไป
เสียวฟันแบบนี้ยาสีฟันธรรมดาอาจไม่พอ
ต้องนี่เลย Sensodyne Multi Care ด้วย สาม พลังช่วยปกป้องฟัน ช่วยลดการเสียวฟัน ลมหายใจหอมสดชื่น ครบคุ้มด้วย สาม พลัง ใช้ได้ทุกวัน
สนับสนุนโดย วิ่งลดโรค วิ่งสู่วิถีชีวิตใหม่ จากสสส ปริมาณเยอะราคาไม่แพง โฟมล้างหน้าโอเคเฮอร์เบิลสะอาดนุ่มชุ่มชื้น น้ำนมถั่วเหลืองและตะซอยงาดำ อะไรดีบุ๋มก็ว่าดีสบู่เบนเน็ตทุกสูตรสวยใสได้ทุก gen บุ๋ม confirm นะคะ
ย้อนกลับไปเมื่อสองสามวันก่อนคุณผู้ชมครับก่อน
ไม่มีอะไรสนุกสนุกเลย น่าเบื่อ ปลดปล่อยความสนุก ด้วยพาเล่ Hide and Seek Fab ไส้ช็อกโกเข้มข้น และช็อกโกชิพแน่นเต็มคำหืม ว้าว พาเล่ Hide and Seek Fab กัดเมื่อไหร่ก็สนุกได้ทุกที่
ผู้ชายอย่างเรามั่นใจกับทุกกิจกรรม ไม่กลัวเรื่องรังแค ผมใช้ Clear Men ด้วย Power Factor พลังช่วยขจัดรังแคที่ดีที่สุดจากเคลียร์ช่วยสยบรังแคมั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์สดชื่น ยาวนาน สี่สิบแปด ชั่วโมง แชมพูขจัดรังแคสำหรับผู้ชายยอดขายอันดับ
เปิดศักราชงานแฟร์เพื่อการแต่งบ้านเฟอร์นิเจอร์โชว์ สองพันยี่สิบหก งานเดียวครบจบและคุ้ม สิบถึงสิบแปด มกราคมนี้ที่ Impact เมืองทองธานี
สนับสนุนโดย นกไทย ยาสีฟันสมุนไพร ชาจริง ชาจีนกลิ่นหอมหมื่นลี้ และกลิ่นเลมอนส้มจี๊ด บีทาเก้นโปร นมเปรี้ยวมีโปรตีน มีโปรไบโอติกที่มีชีวิต อะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีปาปริก้า โดยบริษัทอาหารยอดคุณ
ค่ะ
เนี่ย